เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชยกทัพไปตีละแวกหรือเมืองเขมรเป็นครั้งที่สองแล้วได้รับชัยชนะก็ทรงสั่งประหารพระยาละแวกแล้วโปรดให้เทครัวอพยพผู้คนในเมืองละแวกราว สามหมื่น คนกลับมายังกรุงศรีอยุธยาหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเมืองละแวกบ้างจนจบรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชละแวกได้สร้างความปั่นป่วนหรือมีปัญหากับอยุธยาอีกไหมวันนี้แอดมินจะมาตอบคำถามเรื่องนี้กันค่ะก่อนอื่นต้องบอกว่าหลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เมืองละแวกแล้วในบันทึกก็ไม่ได้ระบุอะไรไว้แน่ชัดว่าทรงตั้งใครขึ้นมาครองเมืองละแวกต่อหรือตั้งข้าราชการคนใดเข้ามาควบคุมภูมิภาคในแถบเขมรซึ่งตามความเป็นจริงแอดมินเชื่อว่าน่าจะมีค่ะเพียงแต่บันทึกไม่ได้พูดถึงอย่างไรก็ดีสภาพบ้านเมืองบริวารต่างๆของกรุงละแวกตอนนี้อยู่ในสภาพบ้านแตกสาแหรกขาดเมืองเล็กๆเมืองบริวารต่างๆอยู่ในสภาพเคว้งคว้างบางเมืองก็มาสวามิภักดิ์กับอยุธยาบางเมืองก็ตั้งกันเป็นชุมนุมก๊กต่างๆเกิดขึ้นในบันทึกพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมเล่าไว้ประมาณว่าลุศักราช เก้าร้อยสี่สิบเก้า ปีกุลนบศกราชบุตรนักพระสัตถาผู้เป็นพระเจ้าละแวกหลังจากนี้ค่ะพงศาวดารที่เคยเขียนว่าพระยาละแวกต่อจากนี้ก็เริ่มเขียนโดยเรียกว่าเจ้าละแวกซึ่งเมื่อแอดมินสังเกตดูก็พบว่าพงศาวดารในช่วงหลังจากนี้มีทีท่าว่าจะเขียนพูดถึงความสัมพันธ์ที่เริ่มจะดีขึ้นระหว่างละแวกกับอยุธยาค่ะเหตุนี้จึงดูเหมือนว่าพงศาวดารเริ่มอัพสถานะให้เจ้าเขมรอีกครั้งในสถานะเมืองประเทศราชในการต่อมาโอเคค่ะเรากลับมาฟังมูลเหตุความสัมพันธ์ต่างๆกันต่อค่ะพงศาวดารได้เล่าว่าเมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์เสด็จไปปราบเมืองเขมรนั้นไพร่พลทหารฝั่งอยุธยาเข้าเมืองละแวกได้ในเวลากลางคืนราชบุตรเจ้าละแวกก็ไหวตัวทันเห็นทัพอยุธยาเข้าเมืองได้ราชบุตรเจ้าละแวกด้วยความกลัวก็ไม่ได้คิดถึงบิดาตนกลับหนีออกจากเมืองพร้อมบ่าวประมาณสามสิบคนเข้าป่าพากันหนีถึงแดนเมืองล้านช้างและเมื่อรู้ว่าทัพหลวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จพระราชดำเนินกลับไปกรุงศรีอยุธยาจึงเร่งเดินทางกลับมายังเมืองละแวกพวกเสนาบดีที่เหลืออยู่กับสมณชีพราหมณ์อาณาประชาราษฎรที่ทัพอยุธยาทิ้งให้ดูแลพระนครอยู่นั้นจึงพร้อมใจกันยกราชบุตรเจ้าละแวกขึ้นราชาภิเษกเป็นพระเจ้าละแวกครอบครองแผ่นดินแทนพระบิดานักพระสัตถาครั้นได้ครองเมืองก็อุตส่าห์บำรุงสมณชีพราหมณาจารย์โดยยุติธรรมได้เดือนเศษๆก็คล้ายๆจะเกิดกลัวขึ้นมาว่าหากอยุธยารู้ว่ามีการตั้งกษัตริย์ใหม่ที่กรุงละแวกทางอยุธยาอาจจะไม่โอเค เหตุนี้เจ้าละแวกองค์ใหม่จึงตรัสปรึกษาเสนาบดีทั้งหลายว่าแต่ก่อนพระราชบิดาเราไปกระทำเสี้ยนหนามต่อกรุงพระมหานครศรีอยุธยาไม่ได้เกรงพระเดชเดชานุภาพสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ความพินาศจึงถึงแก่พระบิดาและญาติประยุรวงศ์ในกรุงกัมพูชาธิบดีครั้งนี้เราจะทำแบบพระบิดาไม่ได้จำจะอ่อนน้อมขอเอาพระเดชเดชานุภาพสมเด็จพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาเป็นที่พึ่งที่พำนักจึงจะมีความสุขสวัสดีท่านทั้งหลายจะเห็นประการใดเสนาบดีมนตรีมุขทั้งปวงด้วยความกลัวอยุธยาเป็นกำลังจึงกราบทูลเจ้าละแวกว่าซึ่งพระองค์ดำรัสนี้สมควรนะขอพระราชทานให้แต่งดอกไม้ทองเงินเครื่องบรรณาการมีพระราชสารไปอ่อนน้อมโดยราชประเพณีศรีสวัสดิพิพัฒนมงคลก็จะบังเกิดมีตราบเท่ากัลปาวสานพระเจ้าละแวกได้ฟังดังนั้นก็ยินดีนักจึงให้แต่งดอกไม้ทองเงินจัดเครื่องราชบรรณาการเป็นอันมากแล้วแต่งลักษณะราชสารให้ออกยาวงศาบดีพระเสน่หามนตรีหลวงวรนายกเป็นทูตานุทูตจำทูลพระราชสารคุมเครื่องมงคลราชบรรณาการมาสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวดำรัสให้เบิกทูตเฝ้าณมุกเด็ดหน้าพระที่นั่งมังคลาภิเษกตรัสพระราชปฏิสันถานสามนัดแล้วพระศรีภูริปรีชาอ่านพระราชสารโดยใจความที่เจ้าเขมรได้ส่งมาอ่อนน้อมต่ออยุธยานั้นมีใจความประมาณว่าข้าพระองค์ครองกรุงอินทปัตกุรุรัตนราชธานีขอถวายบังคมมาแทบพระวรบาทมงคลมาศสมเด็จพระผู้จอมมงกุฎกรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานด้วยพระบิดาข้าพระองค์มิได้รักษาขอบขันธสีมาโดยราชประเพณีกระทำพานทุจริตมิได้รู้จักกำลังตนกำลังท่านมาก่อให้เกิดเป็นปรปักษ์แก่กรุงเทพพระมหานครอุปมาดังจอมปลวกมาเคียงเข้าพระสิเนรุราชบรรพตดังนั้นดุจมิกชาติตัวน้อยองอาจยุทธนาด้วยพญาราชสีห์อันมีมเหสรศักดานุภาพก็ถึงแก่การพินาศจากไอสุริยะสวรรยานั้นก็เพราะผลกรรมอันได้ทำมาข้าพระองค์ครองแผ่นดินเมืองละแวกครั้งนี้ไม่ได้เอาเยี่ยงอย่างพระบิดาแต่จะขอเอาพระเดชเดชานุภาพสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ปกเกล้าปกกระหม่อมดุจฉัตรแก้วแห่งท้าวมหาพรหมอันมีปริมณฑลกว้างขวางร่มเย็นไปทั้งจักรวาลข้าพระองค์ขอถวายสุวรรณหิรัญรัตนมาลาบรรณาการมาโดยราชประเพณีสืบไปตราบเท่ากัลปาวสานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสได้ทรงฟังพระราชสารก็มีพระทัยเมตตาแก่พระสุธรรมราชาพระเจ้าละแวกองค์ใหม่เป็นอันมากสั่งให้ตอบราชสารไปว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้อาฆาตจองเวรแก่ราชบุตรนัดดานักพระสัตถาหามิได้ และซึ่งบิดาท่านเป็นไปจนถึงการพิราลัยนั้นก็เพื่อเวรานุเวรแต่อดีตติดตามมาให้ผลเห็นประจักษ์และให้พระเจ้าละแวกองค์ใหม่นี้ครอบครองไพร่ฟ้าประชาราษฎรโดยยุติธรรมราชประเพณีตามพระมหากษัตราธิราชเจ้าแต่ก่อนนั้นเถิดและสั่งให้เจ้าพนักงานตอบเครื่องราชบรรณาการและพระราชทานเสื้อผ้าเงินตราแก่ทูตานุทูตโดยสมควรอยู่สามวันทูตก็กราบถวายบังคมลาไปยังกรุงกัมพูชาธิบดีค่ะต่อมาลุศักราช เก้าร้อยห้าสิบสอง ปีขานโทศกพระเจ้าละแวกองค์ใหม่ก็ถึงแก่กรรมพิราลัยไปในตอนนั้นเมืองละแวกวุ่นวายกันมากเพราะเป็นการสิ้นพระชนม์กระทันหันหาผู้ใดปกครองแผ่นดินเมืองละแวกไม่ได้เหตุนี้พวกขุนนางเมืองละแวกและสมณพราหมณาจารย์และท้าวพระยามนตรีมุขทั้งปวงพร้อมใจกันแต่งดอกไม้เงินทองและเครื่องบรรณาการมาถวายบังคมสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ขอพระศรีสุพรรณมาธิราชผู้น้องที่ถูกจับเป็นเชลยอยู่ที่อยุธยาไปครอบครองแผ่นดินเมืองละแวกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรถจึงทรงพระกรุณาพระราชทานเครื่องบริโภคสำหรับพระมหากษัตริย์ให้พระศรีสุพรรณมาธิราชไปเป็นพระเจ้าละแวกแล้วตรัสให้เจ้าพระยาสวรรคโลกพระยาพันธาราและพลทหารราว สามพัน พาพระศรีสุพรรณมาธิราชไปส่งที่เมืองละแวกโดยทางเรือในปีขานโทศกนั้นระยะเวลาการเดินทางและการกลับไปขึ้นครองราชย์ที่ละแวกได้ไม่ถึงปีบ้านเมืองฝ่ายเขมรก็วุ่นวายขึ้นมาอีกเมื่อพระศรีสุพรรณมาธิราชผู้เป็นพระเจ้าละแวกที่อยุธยาอนุญาตให้กลับไปครองเขมรก็เร่งให้พระยากลาโหมมากราบทูลพระกรุณาสมเด็จพระบรมบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ว่าบัดนี้เกิดกบฏพระยาออนนำกำลังไพร่พลไปซ่องสุมในตำบลแสนสะโทงประชุมพลกันอยู่ที่นั้นมีกำลังเป็นอันมากแล้วจะยกมารบพระเจ้าละแวกสมเด็จบรมบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ก็มีพระราชโองการตรัสให้แต่งทัพสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชาซึ่งนักประวัติศาสตร์เข้าใจกันว่าบุคคลผู้นี้น่าจะเป็นพระราชโอรสองค์หนึ่งของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะได้นำกำลังตามรับสั่งมีช้างเครื่องห้าสิบม้าหนึ่งร้อยพลทหารหนึ่งหมื่นพร้อมด้วยทัพพระยาธรรมาธิบดีพระยาสวรรคโลกพระยากำแพงเพชรพระยาสุโขทัยพระยาพันธารายกไปโดยทางโพธิสัตว์และมีพระราชกำหนดไปให้พระเจ้าละแวกยกทัพออกมาบรรจบด้วยทัพสมเด็จพระเจ้าลูกเธอแล้วก็ให้ยกทัพไปตีทัพพระยาออนในตำบลแสนสะโทงครั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชานำทัพเข้าปราบปรามกบฏเป็นสามารถจนตีทัพพระยาออนแตกฉานเมื่อบ้านเมืองเขมรกลับสู่ภาวะปกติแล้วสมเด็จพระเจ้าลูกเธอก็ยกทัพคืนมายังพระนครมาถวายบังคมสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระเอกาทศรถพระราชานุชาแล้วสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชา ก็ได้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ไม่ได้มีการกล่าวถึงอีก ส่วนเมืองละแวกตอนนี้ค่ะ ในปลายรัชกาลของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็ดูเหมือนจะเป็นเมืองประเทศราชโดยสมบูรณ์ของอยุธยา เพราะนอกจากจะถวายดอกไม้เงินดอกไม้ทอง อันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองประเทศราช และละแวกหรือเขมรยุคโบราณ ยังยินยอมให้อยุธยาเข้ามาแทรกแซงจัดการปัญหาบ้านเมืองอีกด้วย ในรัชกาลของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เจ้าละแวกที่อยู่ภายใต้การปกครองของอยุธยา จึงมีอยู่ด้วยกันสองพระองค์ค่ะ ซึ่งต่อมาละแวกจะยังอยู่ภายใต้อยุธยา จนสิ้นรัชกาลสมเด็จพระเอกาทศรถค่ะ จากนั้นเมื่อราชวงศ์สุโขทัยเริ่มเกิดปัญหาภายใน ละแวกก็เริ่มมีใจออกห่างอีกครั้ง ในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ละแวกก็ประกาศตัวไม่ขึ้นกับอยุธยาอีกครั้งค่ะ วันนี้เราก็หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้กลับไป ในเรื่องละแวก หรือเมืองเขมรที่อยู่ภายใต้การปกครองของอยุธยา ในรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ถูกเล่าไว้ในพงศาวดาร แอดมินก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ